ปัญหาการใช้แรงงานต่างด้าวของผู้ประกอบการในพื้นที่เขตแดนไทยพม่า จนถึงขณะนี้ยังไม่คลี่คลายลง แม้ว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.มีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวทั่วประเทศ โดยให้ผู้ประกอบการนำแรงงานต่างด้าวไปขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวหรือทรสามสิบแปดทับหนึ่งแต่วิธีการนี้ยังคงเป็นปัญหาแบบเดิมๆที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงชัดเจน
จากการให้ขึ้นทะเบียน โดยใช้ระบบทรสามสิบแปดแล้วก็มีการพิสูจน์สัญชาติเนี่ยจะไม่เหมาะสมกับ เกษตรกรที่ทำไร่อยู่บริเวณห้าอำเภอชายแดนของจังหวัดตาก เพราะแรงงานที่อยู่ตะเข็บชายแดนเนี่ยเขาสามารถจะ ข้ามมาทำงานที่ในไร่ หรือสามเดือนหกเดือนเขากลับไปบ้าน เพราะฉะนั้นเราอยากเกษตรกรอยากให้มีการใช้การจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวชนิดที่ ไปเช้าเย็นกลับหรือมาตราสิบสี่ เป็นการทำงาน ทำทำเป็นบัตรสามเดือนหรือหกเดือนครั้งหนึ่งเพื่อจะได้ทำการขอใบอนุญาตได้ตลอดเวลา
แม้ว่าก่อนหน้านี้นายพานิชจิตแจ้งอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพร้อมด้วยคณะได้เปิดประชุมร่วมกับผู้ประกอบการที่ใช้แรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากยืนยันว่าจะให้ผู้ประกอบการสามารถนำแรงงานมาจดทะเบียนแบบไปเช้าเย็นกลับเรื่องนี้ยังคงเป็นนโยบายเท่านั้นขณะที่การเปิดศูนย์บริการให้แรงงานต่างด้าวไปขึ้นทะเบียนทรสามสิบแปดทับหนึ่งพร้อมทั้งตรวจสุขภาพถ่ายรูปและออกบัตรทำงานชั่วคราวเป็นระยะเวลาแปดเดือน ผู้ใช้แรงงานมองว่าเป็นการแก้ไขปัญหาชั่วคราวแต่หลังจากนั้นแรงงานทั้งหมดก็ต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์สัญชาติและทำหนังสือเดินทางทำให้แรงงานที่มีความชำนาญการด้านฝีมือแรงงานต้องทิ้งผู้ประกอบการไปพื้นที่ชั้นในเช่นต่างจังหวัดและกรุงเทพมหานครจะทำให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนอีกเช่นเดียวกับฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ที่ไม่ต้องการให้แรงงานต่างด้าวออกนอกพื้นที่ในอนาคต
เขาเก่งพอใช้ใช้งานได้คล่องก็เดินทางเข้าสู่พื้นที่ชั้นในอีก
ก็คือแรงงานหลายๆส่วนถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นไปตามนโยบายวัตถุประสงค์ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติคือทำอย่างไรเมื่อเกิดเกิดเหตุเขตเศรษฐกิจพิเศษที่แม่สอดแล้วเราสามารถที่จะทำให้แรงงานของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยได้ ทำงานตรงนี้อย่างมีประโยชน์ทั้งตัวแรงงานและผู้ประกอบการ
ล่าสุดทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากและผู้ประกอบการที่ใช้แรงงานต่างด้าวจำนวนมากที่เห็นว่านโยบายนี้ยังไม่สอดคล้องกับความต้องการจึงไม่ยอมพาลูกจ้างที่เป็นแรงงานต่างด้าวไปขึ้นทะเบียนทรสามสิบแปดทับหนึ่งสำหรับแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ห้ามอำเภอชายแดนจังหวัดตากมีทั้งภาคเกษตรกรภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น คน